เจ้า
หมาน้อยพี่น้องเอ้ย นำ นำ นำ
เพิ่นบ่พอใจ ลาวเฮ็ดกับหมา FC ฮะ
นำหยอกอยู่
สบายดี ขึ้นมาสัมภาษณ์หน่อยเถิด
สบายดี สบายดี
เอาเมือแหละ เอาเมือโลดนะ
ฮะ เอาเมือโลดบ่
ว่าเรื่องหมาน่ะ ปัดฮ้อนยามเอาเมือจั่งเอาเมือเนาะพ่อแพทย์
เอาเมือก็บ่บอกแล้ว บอกว่า โอ้ย มันไปแล้วแบบนี้นะ
ข้อยสิไปบอกเจ้าของมันพู้น ป้าดวงพู้น ไม้ใต้ทิมแหละ
เรายังฮู้แล้วเนาะ
แล้วหวานนี่เนาะ
อาจสิเห็นน้ำตา
บ่ได้ คันเฮาอยู่นะ เฮาอันดับหนึ่งอยู่แล้วแต่เก่า
ปิ้งไปขายบ่ก็ได้กระดอแท้น่ะ
เราจะเฮ็ดปิ้งจีนเดี๋ยวนี้ คือจามเอ็น
โอ้
นี่ล่ะพี่น้องเนาะ จังได้ก็ทางคลิปนี้ก็อยู่ดีมีแฮง ทางทีมงานก็สิได้ขอตัวลาไปก่อนพี่น้อง ไว้พ้อกันคลิปหน้าคลิปในเนาะพี่น้องเนาะ ที่เดียวพี่น้องเอ้ยเนาะ
ว่าเพิ่นสิไปเฮ็ดแห้ว มันเพิ่นจ้ามซี้นหมู
จังใดก็อยู่ดีมีแฮงเด้อพี่น้องเนาะ สบายดีพี่น้อง ฝากติดตามบ่าวโอลิแหน่เด้อพี่น้องเบิดสุผู้สุคน เด้ เจ้าล่างขึ้นมาไว้เทิงบ่นี่ เจ้าหน่อยบ่าวจิตเอาอาหารเข้ามาอีกได้นี่ กินเท้าเนาะ ซ้อเพียงน้ำคนเนาะ มีแต่ว่าเจ้าตั้งใจเอาเด้อเธอเด้อ
แท้ได้แห้วแล้ว พี่น้องทักทาย เอ้า สบาย กูอยากเห็นแล้วตอนนี้ สบาย
แต่ใดก็ตั้งใจเอา เฮาข้อยฮู้อยู่แล้วมีสติอยู่ เวลาเขาเว้านี่เราจะหยุดโลด แต่ว่าเฮาเคยใช้ไม้อ่อนกับเราหลายแล้ว เฮาต้องใช้ไม้แข็งลองเบิ่ง ปัวกับปัวด้วยไม้แข็งลองเบิ่งบัดนี้ เพราะว่าอีตนเจ้าเฮา หลายคนก็อีตนเจ้า
ไอ้เธอขึ้นเทิงแล้วก็ลง หมาน้อย นำ นำ นำ
เพิ่นบ่พอใจลาวเฮ็ดกับหมา FC ฮะ
นำหยอกอยู่
สบายดี ขึ้นมาสัมภาษณ์หน่อยเถิด
สบายดี สบายดี
เอาเมือแหละ เอาเมือโลดนะ
ฮะ เอาเมือโลดบ่
ว่าเรื่องหมาน่ะ ปัดฮ้อนยามเอาเมือจั่งเอาเมือเนาะพ่อแพทย์
เอาเมือก็บ่บอกแล้ว บอกว่า โอ้ย มันไปแล้วแบบนี้นะ
ข้อยสิไปบอกเจ้าของมันพู้น ป้าดวงพู้น ไม้ใต้ทิมแหละ
เรายังฮู้แล้วเนาะ เอ้า สัมภาษณ์ได้ไหม
หายแล้วมึงตีมันเนาะ
ใส่หมากอีตุ๊บก็ได้บาดนี้ ใส่หมากอีตุ๊บก็ได้ เด้อ สิใส่ให้เบิ่งบ่เชื่อ
เบิ่งข้างในนะ โอ้ หลายชั้นแท้นะ เออ ได้ถุงใหม่เนาะ มาเถอะเนาะ ได้ถุงใหม่เดี๋ยวนี้นะ
ເຮົາຊິບອກວ່ານີ້ເດີ ເທີດເດີ ເຮົາແຈ້ງເຈົ້າເລີຍ ເຄື່ອງຕັດຫຍ້ານະ ດຽວນີ້ນະເພິ່ນນະງົດໄວ້ກ່ອນ ເພາະວ່າເອື້ອຍໃບນີ້ລາວຮຸນແຮງ ດຽວນີ້ເພິ່ນຢ້ານລາວທັບຖິ້ມເນາະ ເພິ່ນຕ້ອງງົດໄວ້.
ງົດໄວ້.
ຟັງເບິ່ງ ຖ້າມັນດີຂຶ້ນດີຫຍັງເພິ່ນກໍຈັ່ງວ່າ ເຕີມຊິ ຄົນເຮົາມັນແບບນີ້ເດ້.
ງົດໄວ້ກ່ອນບໍ່ ເບົາລິ ກໍຄື ຟັງເບິ່ງກ່ອນແມ່ນບໍ່?
ງົດໄວ້ກ່ອນ ແມ່ນ ໃຫ້ຟັງໄປກ່ອນ.
ໂອ້
ບາງເທື່ອກໍຊື້ ເພາະວ່າມັນບໍ່ 100% ເລີຍເດ້.
ບາງເທື່ອກໍຊື້ ບາງເທື່ອກໍບໍ່ ບໍ່?
ແມ່ນແລ້ວ ເບິ່ງພຶດຕິກຳກ່ອນ. ເພິ່ນວ່າ ແຕ່ວ່າເບົາລິວ່າຢາກຢ່າແລ້ວເດ້ ຄັນເອື້ອຍໃບເປັນອັນນີ້. ເພາະວ່າເພິ່ນເວົ້າຂາດກັບເບົາລິແລ້ວເດ້.
ເພິ່ນວ່າ
ເພິ່ນວ່າເອື້ອຍໃບມັນບໍ່ຊົງຊິນັ້ນດອກ ເພິ່ນວ່າ.
ໂອ້
ຢ້ານລາວທັບຖິ້ມ ຊື້ມາກໍໄດ້. ເຈົ້າຊິວ່າໄດ້ຊະພໍ່ແພດ ເຮົາຕ້ອງເຄົາລົບເພິ່ນໄດ໋.
ແມ່ນ ເຮົາກໍຕ້ອງເຄົາລົບການຕັດສິນໃຈຂອງເພິ່ນຫັ້ນແຫຼະ ຂອງຜູ້ຫຼັກຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນ. ໃນເມື່ອຖ້າສົມມຸດວ່າ ໂອ້ ເພິ່ນວ່າເບິ່ງ ຖ້າເພິ່ນຊ່ອຍ ຫຼືວ່າຊ່ອຍຕໍ່ໄປແລ້ວເພິ່ນບໍ່ສະບາຍໃຈກະອັນນີ້ໄດ໋ ເພາະວ່າພຶດຕິກຳຂອງສາວໃບກະກ້າວຮ້າວໂພດຫັ້ນນະ ແລ້ວກະຢ່າເພິ່ນ ກະໃຫ້ເພິ່ນຢຸດຊ່ອຍກະ ມັນກະອັນນັ້ນໄດ໋ ເບົາຫຼີ.
ແມ່ນຄວາມເພິ່ນ.
ແມ່ນຄວາມເພິ່ນໄດ໋. ກະຄືສົມມຸດວ່າ
ເຈົ້າບໍ່ກິນນ້ຳແມ່ເຖີດ ຄັນເຈົ້າຈະເອີນະ ກິນນ້ຳເນາະ.
ຄືນ້ຳຫຼາຍໆ ຄືນ້ຳຫຼາຍໆ ໄປເຮັດໄດ້ໃດຈັ່ງສະເອີ. ຂ້ອຍເຊື່ອວ່າສ່ຳເຄື່ອງຕັດຫຍ້າລາຄາ 2-3 ພັນນີ້ ຖ້າເຈົ້າປັບປຸງຕົວ ເຮັດດີ ທຳດີນີ້ ຂ້ອຍເຊື່ອວ່າເພິ່ນຊິຊື້ໃຫ້ຢູ່ ອ້າຍເທີດເອີຍ. ຖ້າເຈົ້າຮູ້ຈັກວ່າຢາກໄດ້ ຢາກຫຍັງ ຢາກໄດ້ ຢາກມີຫັ້ນນະ ຮູ້ຈັກເຮັດ ຮູ້ຈັກຫານີ້ ຂ້ອຍເຊື່ອວ່າເພິ່ນກໍເບິ່ງເຈົ້າຢູ່ເດ້ ບໍ່ເທີດເອີຍ. ຕອນນີ້ກໍໄດ້ ທີ່ທີມງານມາຖ່າຍ ແຕ່ລະຄົນມາຖ່າຍກໍໄດ້ ບໍ່ແມ່ນວ່າເພິ່ນບໍ່ເບິ່ງໃດ໋ ເພິ່ນກໍຄອຍຕິດຕາມຮັບຊົມ ຄອຍເບິ່ງຢູ່ໃດ໋. ບໍ່ແມ່ນ ເອົ້າ ກ້ອງບໍ່ບອດຄືຢູ່ສູງແທ້.
ໂຍ ມັນໝູ່ບັງເນາະ.
ແຕ່ວ່າອ້າຍເທີດລາວຍິ້ມດີໄດ໋ມື້ນີ້.
ຍິ້ມດີ ຍິ້ມດີ. ກໍຄືຮົ້ວຄືແຄນີ້ ເຮົາກະຂຸດໄປນຳ ເຮັດໄປນຳຫັ້ນແຫຼ້ວ ໃນເມື່ອເຮົາໄລ່ເບິດເດ້ ລັກຮົ້ວລັກແຄ ຕະນົງຕະນາງກໍໄດ້ ກໍເຮັດໄປ ມື້ລະ ເລັກລະໜ້ອຍ ມື້ລະກໍສອງກໍ ເຮົາກໍເຮັດໄປ.
ເລັກລະໜ້ອຍເນາະ
ເອົ້າ ມັນວ່າຂ້ອຍເປັນຜູ້ເຈົ້າ ມັນຢາກເປັນທາງການແລ້ວ. ເອົ້າ ໄປນຳອ້າຍເທີດ.
แล้วเทิดเอามันนอนนำเสียบ่กลางคืน
นอนกลาง
ตาราง
พอได้เห่าย้อนได้หมาน้อย
แม่นมันสิเห่ามันอยู่ในบ้านอยู่ในเฮือนนี่ถือว่ามันอบอุ่นนะมีหมูมีหมาอยู่ในเฮือนน่ะนะ แบบว่ามันคอยบอกเวลาคนเข้ามาเฮือนมาซานมันก็สิเห่าก่อน มันสิเตือนเฮาก่อนหั้นนะว่ามีคนมาหรือว่ามีขโมยอิหยังมันก็เตือนเฮาได้เดะ การมันก็ได้ประโยชน์หลายเลี้ยงหมานี่ก็ได้
อืม
อึ้งเลยบ่พอน้องแพทย์เจ้านะ
อึ้งอยู่ นี่พี่น้องเอ้ย
อึ้งอยู่เหรอวะ
ปอแต่ไผเป็นผู้เฮ็ดชีนรอดในสายเทิด
มัน
สบายเฮ็ด
โอ้เฮ็ดชีนรอดเครื่องในงัว
ใส่ส้มหมูแดงอยู่บ่ฮะ เด้หมูแดง อันนั้นน่ะ
บ่ดอก มันสิหามไปเบิดเด้น่ะ
แดงมากินเนาะ
หมูแดงมากิน เอ้ย
พี่น้องเอ้ย นี่ก็ได้ <laughs> หัวไอ้เทิด
หัวได้เลยเธอเนาะ
โย่
เราเห็นยังไงน่ะ
เดี๋ยวเราจับผ้ามา เราสิสอว่ามันคน
ไว้ในผ้าดำ
มันคักเนาะไปทางหญ้าเนาะ
บ้านนะ
หาผักได้ผักเขาสับ
เออ
วางแผน
เด้เราอารมณ์ดีแล้วได้
ตอนเว้นตอนอย่างนี้ก็ก็แม่นอยู่มันแดดมันหยังมันอยู่บ่ได้เนาะ ยามเช้าบ่ยามแลงบ่
อ๋อของเติมของข้างนี้ บ่บ่บ่
อย่านะอย่าบุก
อยากลงก็ได้ เอาดิ เพิ่นอยากลงนะ
เอากันเงินเราคือบ่เชื่อค่อยซะ
อึ๊บ เออ
ฮะ เงินไม่ใช้
เงินเราหานำกันเราคือบ่เชื่องค่ะ
รวมได้
เดี๋ยวพี่น้องลงมาข้างล่างบัดนี้
ว่าจะวางแผนว่าบ่ให้วางบ่นี่ จักนำบ่ได้นี่
ใช้เกือบค่อยนะ
มาน้อยไปอ่ะ
ฉันค่อยไปวางแผนก็ไปเทิดผู้เดียวเด้อค่ะ
วางแผน
วางก็วางเลย วางแต่แฟนเงินอยู่นำคอยสิ
อ้าว
คือว่าเงินคือว่า เงินหานำกันหั้นนะ
ก็ได้แล้วมัน
ค่อยอันขึ้นไปวางแผนก็ไปเทิดเด้อ
คือโลก
ยังอยู่หั่นเงินหานำกันจะจุดทานน่ะ
เดี๋ยวพอลูกแพทย์ มาแรงเจ้าสิเอาเมื่อวิธีใด
ยังอยู่บ่
ยังไม่ได้ไปฝากไว้อยู่นำลูกวาง
เอา ใส่ถุงพายบ่
แม่ค่อย แม่ใส่ถุงนี่แหละแต่พวกเสือมันก็เมื่อได้แหละหมา
เป็นเลยเนาะ
ໃສ່ບົວລົດມືຈະມັນຕາຍເດ້.
ບໍ່ແມວເນາະ.
ມັນຊິໄປຫາດິຈັງ.
ແມວກໍໃສ່ບົວລົດເດ້ ບໍ່ໃຫຍ່ກໍໃສ່ນ້ຳເຢັນ.
ໂອ້ ແມວທົນກວ່າໝາເດີ ແມວ.
ທົນແມວ ອັນນີ້ມັນນະ ໝານ້ອຍນະ.
ແມວມັນທົນກວ່າໝາເດ້.
ເຈົ້າແລໄມ້ເຮັດຫຍັງນີ້ນະ?
ບໍ່ກິນບໍ່ແຕະເລີຍບໍ່ເທີ?
ແມວຢຽບ.
ກິນຢູ່.
ກິນກັບ ບໍ່ຢາກໄດ້ຜົນມາໄດ້ແລ້ວ ຄັນເຮັດແນວບໍ່ຈົບເຈືອເນາະ.
ຢຽບກະຕ່າຍບໍ່?
ພານສະໄບ.
ພານປ່າ.
ເອີ ວິຕາມິນຮີບອົມໃຫ້ເທີດເຈົ້ານະ ມັນຄັກ. ເຈົ້າກິນເຂົ້າແຊບເດ້.
ນີ້ເພິ່ນເອີ້ນວ່າພານປ່າສະໄບ.
ຫ່ຽວພານ ຫ່ຽວ.
ບໍ່ ລາວຊິເຮັດແຫ້ວນົກຂຸມນະ ວ່ານີ້ເບິ່ງຊົງ.
ນົກຂຸມຈະໄດ້ຖືກຕາບອດເທົ່ານັ້ນແຫຼະ.
ເຮີ້ຍ ສະແດງວ່າຜົວຮູ້ຈັກກວ່າເນາະ.
ບໍ່ໄດ້ ສະບາຍລາວເຮັດເປັນ.
ເພິ່ນຂຶ້ນວາງແຜນກັບອ້າຍເທີດເດີ ສະຄັນເຈົ້າບໍ່ໃຫ້ຄວາມຮ່ວມມືເດີ ໄດ້ຍິນບໍ່? ສະບາຍ ເພິ່ນຂຶ້ນວາງແຜນກັບອ້າຍເທີດເດີ.
ເລື່ອງຂອງເຈົ້າ ບໍ່ກ່ຽວກັນກັບຂ້ອຍ.
ໂອ້ຍ ຂ້ອຍຂຶ້ນຊີ້ອ້າຍເທີດ ເຈົ້າບໍ່ໃຫ້ຄວາມຮ່ວມມືຂ້ອຍ.
ຊີມໄປໄດ້ນະ.
ວາງແຜນກັບອ້າຍເທີດດີກວ່າ. ສະບາຍຂຶ້ນມາຟັງນະ.
ບໍ່ໄດ້ຢາກຟັງ ບໍ່ໄດ້ຢາກຟັງຫົວຜູ້ໃດນະ.
ຮະ? ເອົາ ຂ້ອຍຊວນວາງແຜນ.
ນ້ອຍມັນຫຍອກເປັນເດ້.
ເຈົ້າ ຂ້ອຍຊິມາເວົ້າກັບອ້າຍເທີດ.
ເອີ ຫຍອກ.
ອູ້ ເຈົ້າຄົບຂ້ອຍຈະ
ໂອ້ ຊີ້ນຫຼອດ ເອົາຊີ້ນຫຼອດມາປີ້ງບາດນີ້ ສະບາຍ.
ໂອ້ຍ ມັນກໍມີນອນຫຼາຍວ່ະ.
ເອີ ມັນບໍ່ແຫ້ງເດ້ນະ.
ຊ່ອຍຂ້ອຍດ້ວຍ ຊ່ອຍດ້ວຍ ຊ່ວຍດ້ວຍ.
ມັນມັກຫຍອກເດ້.
ເສັ້ນທອງລາວນະມື້ນີ້ ຕາກອັນທອງ
ຂາດຢູ່ແລ້ວ ແຂ້ງຂ້ອຍຫາ.
ແຕ່ມາຄົບ
ຢ່າດື້ຫຼາຍ ຢ່າດື້ ຢ່າດື້ດຽວນີ້. ມັນເດັກສະບາຍບໍ່? ໂອ້ຍ ມັນເດັກສະບາຍຈ້ະ. ເນາະ.
ໂອ້ຍ ບໍ່ໄດ້ວາງແຜນແລ້ວ ກຳລັງຊິເຂົ້ານ້ຳກັບ
ເອົາ ພໍ່ແພດ ເອົາໄວ້ ປ່ອຍໃຫ້ເທີດ.
ບໍ່ ນີ້ລົງມາແລ້ວ
ສອງຄົນບໍ່ໃຫ້ເທີດຮູ້ຈັກໄປ.
ຢູ່ລຸ່ມນີ້ມັນຄົບແຂ້ງຄົນນີ້.
ເຮີ້ຍ ປ່ອຍ ບໍ່ຄົບໄດ້ຂ້ອຍນະຮະ.
ເອົາ ຄົບພໍ່ແພດນີ້. ບໍ່ ມັນມັກສົ່ງອັນນີ້ຂ້ອຍວ່າ ສົ່ງຢີນນີ້.
ກິນຫຍັງນະ?
ໂອ້ ໄອ້ເທີດກິນຫຍັງນະ?
ກິນຢາ.
ກິນຢາແທນສະບາຍບໍ່? ບໍ່ວ່າດອກເທີດ.
ບໍ່ ລາວກິນວິຕາມິນ ກິນເຂົ້າແຊບ.
ລາວກິນຢາ ຂ້ອຍກິນຢາຄືກັນ.
ເອີ ກໍນຶກວ່າກິນຢາແທນສະບາຍ.
ລາວໃຫ້ກິນເຂົ້າແຊບ.
ສະບາຍເລີຍເຮັດຫຍັງນະ? ເສື້ອ ໂອ້ຍ ໝວກ.
ໂອ້ຍ
ໄປເຮັດວຽກແລ້ວບາດ.
ນີ້ ຂໍກິນເມັດໜຶ່ງ.
ເອີ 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 ເຈັບລີໝານ້ອຍມັນຄົບ. ອຸ້ຍ.
ໄປນີ້
ພໍ່ນ້ອງແພດ ຊ່ອຍແດ່.
ເຂົາຊິບໍ່ລົງວ່າເທີດ
ໂອ້ ຄັນແຂ້ວເດ້
ຍັງສຸດຂ້ອຍ
ຄັນແຂ້ວ ຄັນແຂ້ວ ເບິ່ງ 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 ຈັດການ.
ອັນນີ້ໄດ້ ເຈົ້າຊັກໃຫ້ຜົວກໍວ່າ
ເວີຍ ບໍ່ແມ່ນ ເສື້ອຂ້ອຍນີ້
ວັນນີ້ພໍ່ແພດ ເກີບເຈົ້ານະ.
ເສື້ອທະຫານຂ້ອຍນີ້.
ບໍ່ ເກີບຂ້ອຍ ຂ້ອຍເອົາມາແລ້ວ.
ເກີບໃຜນະ?
ເກີບບ່າວບອດ.
ຂາດໄດ້ໄປນະ.
ເອົາໄປເຊື່ອງແລ້ວ.
ຈັດການໂອ້
ເບິ່ງ ເອົາອອກມາຊົງຢູ່ນີ້. ດື້ແຮງ ໂອ້ ຄັນແຂ້ວແຮງ ຄັນແຂ້ວ ເອີຍ ຄັນແຂ້ວ ຄັນແຂ້ວ.
ໄປທາງໃດ?
ເອີ ເອີ ເອີ
ຖ່າຍຄລິບເອົາຕອນໃສ່ແກ້ວ ແກ້ວກຸ້ງບໍ່ແມ່ ແກ້ວງົວບໍ່?
ຢ່າດື້ຫຼາຍ.
ຊ່ວຍເຕີບບໍ່ ຕາບອດ.
ເອີ ຢ່າດື້ ເອົາ ຂຶ້ນໄປດື້ຢູ່ເທິງພຸ້ນ.
ຖ້າຈິງລາວຊິຈ້າມອັນນີ້ກິນເຫຼົ້າໄມ້ອັນນັ້ນ
ແຜນແລ້ວເນາະ.
ລາວຊິຈ້າມສູ່ທີມງານແລ້ວກິນນີ້.
ແລ້ວອ້ອຍແລ້ວເວົ້າບໍ່ນັ້ນນະ.
ເອີ ນີ້ນອນກໍແກງທິມເລີຍ ກິນຍັງນອນ.
ເຈົ້າບໍ່ຕາກແດດ ແດດບໍ່ໄດ້ກໍຕາກເທິງສັງກະສີໃສ່ກະໂຕກກໍຕາກເລີຍ.
ຢ່າໄດ້ ກູສຽບຕາມຶງໄດ້. ເອີ ມຶງຢ່າເຮັດ ມຶງນະ ມຶງຢ່າໄປຫົວກູນະ ມັນຫົວແມ່ມຶງໄດ້.
ມາ ຜູ້ໃດຊິເຮັດ?
ອຸ້ມລົງມັນຄົບແຂ້ງຂ້ອຍດຽວນີ້.
ມາ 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 ຕີມັນນະ.
ລົງມາ ບໍ່ກໍບໍ່ເຊື່ອຂ້ອຍນະ.
ເກີບຂ້ອຍເດ້.
พูดดิ
ຈັກຂ້ອຍເໝັນຫຍັງ ເໝັນຊີ້ນຫຼອດນີ້ບໍ່?
ຊີ້ນຫຼອດຍັງບໍ່ແຫ້ງ ບ່າວບອດ ຂຶ້ນໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ສາເຫດທີ່ເໝັນຊີ້ນຫຼອດນະ ເຈົ້າຮູ້ບໍ່ເປັນຫຍັງ?
ໂອ້ຍ ນອນ
ແຫ້ງ ບໍ່ແຫ້ງ
ເພາະວ່າມັນມີຂີ້ຂ້າງ.
ນັ້ນແຫຼະ ມັນບໍ່ແຫ້ງເດ້ ເພາະວ່າມັນແດດ ເຮົາມາຕາກແດດ ເຮົາເອືອບໃສ່ຫົວສີໄຄ ເອືອບອີ່ຫຍັງມັນກະແຊບ.
ປຶກສາກັນຢູ່ລ່າງພີ່ເຮົານະ.
ເອົາ ສັ່ງລະຊີ້ນກູນຳ ຜູ້ຊີ້ນນະ ມຶງເຫັນລະບໍ່ ຕາແຕກມຶງນະ.
ໝາກຫຸ່ງນີ້ບໍ່ໄດ້ຕຳເລີຍ ໝາກຫຸ່ງນີ້ ແກະກະຖິນຊື່ໆ ມັນບໍ່ເປັນຕາຕຳແລ້ວບັດນີ້.
ພີ່ນະ ນີ້ມາຊີມກັນຢູ່ພີ້ ໃຫ້ເທີມານັ່ງຊາດພີ້ນະ ບໍ່
ບໍ່ວັດໄປຫຍັງນະ
ຫຼືວ່າຫາມຕຽງເຂົາພີ້ບໍ່?
ບໍ່ ນັ່ງນີ້ ນັ່ງຊາດນີ້ ມັນເຢັນກວ່າໄດ໋.
ບໍ່ ນັ່ງຊາດນີ້ໄດ໋
ແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນ.
ຄັນອາບນ້ຳແຮງເຢັນ.
ຂ້ອຍຊິຊີມເອື້ອຍໃບ ລາວບໍ່ຟັງ ລາວບໍ່ໃຫ້ຄວາມຮ່ວມມືຂ້ອຍ.
ເອື້ອຍຈີ
ຂ້ອຍມາຊີມໄອ້ເທີດບາດນີ້ ມາ ມາ ມານັ່ງ ໃຜຊິບອກເນາະ ມັນຊິວ່າຊີມ
ຄວາມລັບ ຕ້ອງຊີມເອົາ.
ເອົາ ບ່າວບອດເຂົ້າໄປຄຸຍກັບອ້າຍເທີດແບບຕົງໆເລີຍ ຊີມເດີ ຊີມດັງໆໜ່ອຍເດີ ໃຫ້ລາວໄດ້ຍິນນຳ.
ເນາະ. ມີຄວາມລັບນະ ຢ່າບອກລາວເດ້.
ຢ່າຫອມແກ້ມອ້າຍເທີດເດ້.
ບໍ່ວ່າດອກ
ຄືວ່າອ້າຍເທີດ
ຄວາມລັບກຳລັງຊິເປີດເຜີຍໄດ້ດຽວນີ້.
ເລື່ອງຂອງສຸເທີ ບໍ່ກ່ຽວ.
ເດ້
ເຈົ້າຢ່າບອກເອື້ອຍໃບເດີ ເລື່ອງຊິຊີມນີ້ ແບບວ່າບໍ່ໃຫ້ລາວຮູ້ຈັກເລີຍນະ ເດີ.
ຢ່າເວົ້ານະ.
ໃນເມື່ອຂ້ອຍວ່າຊິຊີມ ລາວພັດອັນບໍ່ອັນນັ້ນເນາະ.
ມາພີ້ ມາພີ້ ປະເພດ ຈະໄປເວົ້ານຳລາວ.
ຢ່າພ້າວນະ ມາລຸ້ນນຳກັນດີກວ່າ ວ່າຊິຊີມເລື່ອງຫຍັງນີ້.
ຊີມເບິ່ງ.
ອັນນັ້ນໄອ້ເທີດ ໝານີ້ຊິໃຫ້ພໍ່ແພດບໍ່?
ແລ້ວແຕ່ແຫຼະ.
ໃຜເອົາກໍໄດ້ໃນທີມນີ້ເນາະ. ພໍ່ແພດວ່າພໍ່ແພດຢາກໄດ້ ບ່າວວຽງກໍບ່າວວຽງຢາກໄດ້ ດຽວນີ້ຫຼາຍຄົນຢາກໄດ້ນະ.
ຂ້ອຍຢ້ານລ້ຽງບໍ່ກຸ້ມຂ້ອຍນະ ເພາະວ່າຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ຢູ່ເຮືອນເດ້.
ແຕ່ວ່າ ສາວໃບນີ້ບໍ່ຢາກເອົາໃຫ້ແລ້ວລາວວ່າເນາະ.
ຂ້ອຍບໍ່
ຄັນສົມມຸດໃຫ້ຂ້ອຍເອົາໝາເມືອນີ້ ລາວໄປຂ້າເຈົ້າຈັ່ງໃດ?
ຂ້າເລີຍນະ.
ໃຫ້ຂ້າເລີຍ. ບໍ່ ເອື້ອຍໃບ ເອື້ອຍໃບ ຊິຂ້າລາວບໍ່?
ເຈົ້າບັນຫາເອງ ເຮັດຫຍັງຄືບໍ່ສຳພາດນີ້? ຂ້ອຍມາແຕ່ຖ້າຂ້ອຍ
ຊິຊີ້ໄມ້ເທີດ ຢ້ານເອື້ອຍໃບໄດ້ຍິນນຳ.
ບໍ່ໄດ້ຍິນດອກ ຈັກໜ້ອຍລາວກໍເຈາະຜາລະຫະ. ເອົາມາ ມາຊິມຂ້ອຍໃນຄັນຮີດຖົງແບບນັ້ນ.
ໃຜຊິເອົານະ?
ແລ້ວຈອບເບິ່ງບໍ່ເນາະ ນີ້ວ່າຂ້ອຍຫອມແກ້ມໄອ້ເທີດນີ້ ເອື້ອຍໃບ ນີ້ລະເບິ່ງອີ່ຫຼີເດ້. ເພາະວ່າຈະຊີມລາວ ລາວບໍ່ໃຫ້ຊີມເນາະ ໄອ້ເທີດ. ທີມງານ ທີມງານ ເບິ່ງສາວໃບດູ ລາວເຮັດຫຍັງຢູ່ດຽວນີ້?
ຈາມຊີ້ນຫຼອດ.
ລາວບໍ່ໄດ້ໃສ່ໃຈເລື່ອງຊີມບໍ່ດຽວນີ້?
ບໍ່ ລາວບໍ່ສົນເລີຍ.
ເຈົ້າຢ່າບອກລາວໄດ໋ ວ່າໃຫ້ເຮົາມີຄວາມລັບກັນເດີ. ຢ້ານລາວຂ້າເຈົ້ານະ ບັດຂ້ອຍເອົາໝາເມືອນະ.
ບໍ່ຢ້ານດອກນະ. ໂອ້ຍ ບໍ່ຢ້ານດອກ.
ຮະ?
ສົ່ງຫາເຈົ້າແລ້ວໃຫ້ໄປເຮືອນກໍບໍ່ເນາະ.
ຂ້ອຍຊິເອົາເມືອອີ່ຫຼີໄດ້ໝາມາແລງນະ. ສະບາຍ.
ເອົາເມືອເລີຍ.
ເດີ
ມາເຈົ້າ
ມາຕອນນີ້ຂ້ອຍເອົາເມືອອີ່ຫຼີໄດ໋.
ເອົາເນາະ ວ້າວ.
ເພາະວ່າພໍ່ລູກແພດຊິເອົາເມືອລ້ຽງ ເພາະວ່າທາງຂ້ອຍນະມີມາຢູ່ແລ້ວ ຄັນວ່າພໍ່ລູກແພດບໍ່ເອົາ ຂ້ອຍກໍຊິເອົານະ ມານີ້ນະ.
ຕົ້ນມັນ
ອີ່ຕົນມັນ ເວລາອັນອາລົມສາວໃບຮ້າຍເດີ ເປັນໄດ ພໍຊີມຢູ່ບໍ່ບາດນີ້? ຊີມດັງສາວໃບໄດ້ຍິນນຳບໍ່ນີ້ ເນາະ?
<laughs>
ສັງເກດເບິ່ງສາວໃບນະ
ລາວກໍນັ່ງຢູ່ແລ້ວ.
ລາວບໍ່ໄດ້ຮູ້ຄວາມລັບນຳບໍ່ວ່າອັນເວົ້າເລື່ອງໃດນະ?
ແມ່ນ ແຕ່ເຈົ້າທຳທຸລະກິດຂາຍໝາບໍ່ ດຽວນີ້ວ່າໃດ?
ທຸລະກິດຂາຍໝາແບບໃດ?
ໂຢ ຈັກວ່າທີມກັນແທ້ໆ.
ບໍ່ແມ່ນອັນນັ້ນ
ສົ່ງຕົວໝາເດ້ ສົ່ງຂອງເດ້.
<laughs> ບໍ່ແມ່ນອັນນັ້ນ ຢ້ານອັນເອື້ອຍໃບບໍ່ໃຫ້ເນາະ ອ້າຍເທີດ.
ເຈົ້າຫາໄມ້ເນາະ.
ແຕ່ວ່າເຈົ້າບໍ່ຢ້ານຕາຍເນາະ ຂ້າໂລດ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ
ຂ້ານະ ຂ້າຄົນນະ ມັນຍັງມີທາງສູ້ນະ.
ນີ້ເອື້ອຍໃບ ຈ້າມຊີ້ນຫຼອດບໍ່ນະ? ວ່າລາວເອົາຫວານກັນຜີປອບໃສ່ ບໍ່ໃຫ້ຜີປອບກິນບໍ່?
ໄຟໄໝ້ຈ້ະ.
ເອີຍ ຈະຊິເຮັດແນວໃດລະ? ມາເອົາກ້ອງ ມາເອົາກ້ອງ. ເອື້ອຍໃບລົງມາ ລາວຢ້ານເສຍຄວາມລັບນີ້ ຊິຊີມລາວພັດ ຂ້ອຍຊິຊີມເອື້ອຍໃບ ເອື້ອຍໃບບໍ່ໃຫ້ຄວາມຮ່ວມມື ເອີຍ ຊີມອ້າຍເທີດ.
ນີ້ ກູຊິປີ້ງຊີ້ນຢູ່ນີ້ນີ້.
ເດີ ລາວຮ້າຍຜົວພີ່ນ້ອງ ໄລ່ຜົວໜີຕອນນີ້.
ແມ່ນພຽງບາດນີ້
ໄລ່ຜົວໜີ.
ອັບຄລິບກໍໄດ້ເບິ່ງແດ່.
ໂອເຄພີ່ນ້ອງເນາະ.
ດີແລ້ວ ສັນຍານບໍ່ມີຈັກທີເລີຍ ໃຊ່ໂອ້
ກຽດມີເວົ້າກັນ ບາງມື້ອາດຊິຫົວ ບາງມື້ອາດຊິເຫັນນ້ຳຕາ ບາງມື້
ແລ້ວບາດນີ້ເນາະ.
ບໍ່ໄດ້ ຄັນເຮົາຢູ່ນະ ເຮົາອັນດັບໜຶ່ງຢູ່ແລ້ວແຕ່ເກົ່າ.
ປີ້ງໄປຂາຍບໍ່ ກະດີກະດໍແທ້ນະ.
ລາວຈະເຮັດປີ້ງຈີນດຽວນີ້ ຄືຈາມເອັນ.
ໂອ້
ນີ້ລະພີ່ນ້ອງເນາະ ຈັ່ງໃດກໍທາງຄລິບນີ້ກໍຢູ່ດີມີແຮງ ທາງທີມງານກໍຊິໄດ້ຂໍຕົວລາໄປກ່ອນ ພີ່ນ້ອງ ໄວ້ພົບກັນຄລິບໜ້າຄລິບໃນເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ທີດຽວພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ວ່າເພິ່ນຊິໄປເຮັດແຫ້ວ ແມ່ນເພິ່ນຈ້າມຊີ້ນໝູ.
ຈັ່ງໃດກໍຢູ່ດີມີແຮງເດີພີ່ນ້ອງເນາະ.
ແທ້ໄດ້ແຫ້ວແລ້ວ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ
ເບິດ ບໍ່ມີໃຜເຫັນນຳຂ້ອຍລະວ່າ ອັນວ່າຂ້ອຍ